พอบอกเริ่มนี่จับเวลาเลยนะ
เราฟังสัญญาณนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันปอกแห้วชิงแชมป์อำเภอศรี
ในงาน
นะ เทศกาลงานงิ้วใครจะเป็นผู้ชนะ ติดตาม
ถ้าพร้อม
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว แต่เรายังไม่พร้อมค่ะ
<laughs> แม้เตรียมวิ่งแล้ว
ซ้อม
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เตรียมตัว1 2 3แล้ว ขอบ เจาะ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 เร็วอย่าหยิบเยอะอย่าหยิบเยอะ
ระวังระวังระวังกัน เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้โห
เอากองเชียร์กองเชียร์มา
เหลือคือแพ้นะ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบแต่เร็วๆ
ผ่านไปแล้วนะครับ
เจาะเจาะเจาะ เจาะเจาะ โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยนี่ดูเซียนดูเซียน
โอ้โหหมุน
ไกลได้ไหม
อะไรนะ
ยืนไกลๆได้ไหม เจาะเจาะ โอ้ย ตอนนี้เหลือเวลา ตอนนี้เหลือ2 นาที 48 วิ
เหลืออีก2 นาที 44 วิแล้ว
เร็วเร็ว โอ้ นี่